อะไรเลยนะก็ปรากฏว่าเราก็แตกกระฉานซ่านเซ็นนะฮะต้องหนีไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับไปทำงานต่างจังหวัดไปอยู่ที่นู่นก็ไปสามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นในต่างจังหวัดได้นะครับถึงวันนี้เนี่ยนะครับทำเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเศรษฐกิจเริ่มพลิกฟื้นเนี่ยมันจะตายเหรอครับถ้าหากว่าคนต่างคนกรุงเทพเนี่ยนะฮะ ทนไม่ได้เหรอถ้าคนต่างจังหวัดเนี่ยจะมีรายได้ดีขึ้น นะถ้านี่เขามีรายได้ดีขึ้นแล้วเขาไม่ได้ไปซื้ออะไรนะเขาซื้อของที่คนกรุงเทพขายเนี่ย ไอ้นี่มันจิตใจมันไม่ถูกนะครับผมมองอย่างนี้อาจารย์ นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ประชาประชาประชาธิปัตย์ก็ทำอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็บีบบังคับประชาชนไป ครับ ทีนี้ อีกคนหนึ่งที่พูดนะฮะคือคุณอนันต์ดาโรดมแกเป็นนายกสมาคมพืชสวนประเทศไทยแกบอกว่าการค้าข้าวของไทยเนี่ยเป็นระบบอุตสาหกรรมนะฮะประเทศไทยมีความชำนาญนะครับประเทศไทยเป็นความเข้มแข็งอันดับหนึ่งเพราะอะไรเพราะข้าวไทยเป็นข้าวที่คุณภาพดีที่สุดในโลก
อืม อืมจำได้ อืม
นะครับเราผ่านการทำข้าวมันตั้งเยอะแยะแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราโอ้ยพูดพูดเถอะประเทศไทยเนี่ยส่งข้าวกันออกมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ
อืมอืมถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ นะฮะแล้วใครที่มาอ้างว่าไทยไม่เคยส่งข้าวออกเนี่ยคุณไปอ่านดูให้ครบนะมาอ้างว่าสมัยเซอร์จอห์นบาวริงเท่านั้นที่มาซื้อเนี่ยไม่ใช่เขาส่งกันมาตั้งนานแล้วเพียงแต่เขาส่งคนละระบบกับคุณนะฮะไม่ใช่มาผูกขาดโดยพระคลังสินค้าแล้วก็ส่งผ่านให้ให้เซอร์จอห์นบาวริงให้เขาไปขายอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยประสบการณ์เนี่ยเอาง่ายๆเลยประสบการณ์ในการค้าข้าว มีมาเป็นศตวรรษใกล้สุดที่เป็นระบบใหม่ก็ห้าสิบปีใช่ไหมอาจารย์
อืมอืม
แล้วคุณคิดเหรอครับว่าไอ้ประเทศนะครับที่มันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองจะเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งหรือว่ามียอดรายได้ข้าวอันดับหนึ่งเนี่ยมันจะทุบหม้อข้าวตัวเอง ทั้งหมดนะเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนะฮะอาจารย์ที่ที่คุณที่คุณอนันต์ดาโรดมพูด รวมทั้งข้าวถุงข้าวถุงอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ทำได้ใช่ไหมอาจารย์ <laughs> ขอให้ตัวเองได้ได้ได้ล้มล้างหรือทำลายรัฐบาล
คือมันทำลายทุกอย่าง
ครับ
ประชาปัตย์นี่เขา
อืม
เขาถือว่าเขา เป็นลูกมือของเจ้าของประเทศ
อืม
เขาก็ร่วมมือกัน
<laughs> ฮะ
แต่คือผมถ้าผมพูดก็พวกนี้กำลังจะบ้า
ครับ ใกล้บ้านแล้วใช่ไหมฮะ
บ้าแล้วคลุ้มคลั่งจะบ้าอยู่แล้ว
เออ
บ้าตั้งแต่หัวกระบวนจนถึงพรรคประชาปัตย์
ใช่
ก็มีอยู่สี่พวก
<laughs> ครับ
กำลังทำอะไรไม่ถูกบ้าไปหมดแล้ว แล้วเวลาเราจะชี้เรื่องโน้นเรื่องนี้นะไม่รู้ฟังหรือบ้างหรือเปล่าพวกนั้น
ครับ <laughs>
แล้วฟังก็เถียงมันเนี่ย
เออ
ผมอยากให้เถียงเหลือเกิน
ครับ
เพราะว่าที่ผมกล้าพูดความจริงอยู่ทุกอย่างผมกล้าพูดผมคิดอะไรผมกล้าพูดเพราะผ่านแล้วก็มีหลักการ
ครับ
แล้วสิ่งที่เคยไม่พูดผมก็พูด
ก็ อืมอืมอืม
เพราะว่า
อืม
ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้พูดไม่ได้คุยในสิ่งที่ควรพูดแล้วไปเชื่อพวกนั้นอยู่มันมอมเมากันทั้งวันทั้งคืน มอมเมาตลอด
หลอกกันไปนะฮะให้คนที่ไม่ได้หาข้อมูลมาดู
มันมันหลอกมาเจ็ดชั่วโคตรอะ ผมก็เสียใจแทนบรรพบุรุษผมเหมือนกันที่ถูกหลอกมา
อืม เหมือนกันครับ
แต่ผมบอกว่าผมต้องตายสักทีผมก็รู้แล้วอะไรเป็นอะไร
ครับ
ก็ตายอย่าง อย่างรู้อะ
อืม
ไม่ใช่ตายด้วยความโง่
ครับอืม
ใช่ไหม
ครับ
เรารู้แล้ว
อืมอืมอืม
อย่ามาหลอกดีกว่าและที่ทำมาทุกสิ่งทุกอย่างและที่จะทำไปเนี่ย มันไปไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่
คือ เราเป็นพุทธ
ครับ
เป็นชาวพุทธเนี่ย
อืม
ปัญญาเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่
ปัญญาเนี่ยเอาชนะได้
อืมอืม
เขาเนี่ยทำมาตลอดที่อยู่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ปัญญาแต่เขาใช้ความฉลาดแกมโกงพวกนั้นเป็นพวกศรีธนญชัยทั้งนั้นนะใช้ปกครองประเทศ
อืม ใช่ยาน
แบบระบอบศรีธนญชัย และมาหลอกเราแต่เรารู้ทันเวลานี้มาไม้ไหนรู้ทันหมด
ครับ อืม
จะรู้ดีกว่าเขารู้ล่วงหน้ากว่าเขา
ครับ
อย่าไปอ้างแล้ว ให้สังเกตดูนะ
ครับ
ตั้งแต่หลายตั้งแต่ว่าพี่น้องชาวเสื้อแดงพี่น้องประชาธิปไตยตื่นตัวมานี่แล้วไอ้มีสื่ออย่างนี้ขึ้นมา นักวิชาการหายหมดอ่ะ
นั่นน่ะดิ <laughs> คือออกมาแล้วประชาชนเนี่ยมีข้อมูลนะฮะ
ไม่ออกมานะ ไม่คือออกมาสู้ไม่ได้ทางทฤษฎีก็สู้พวกเราไม่ได้เพราะอะไรมันสู้ไม่ได้เพราะเอาเอาที่เรียนมาทั้งหมดนะ
ที่ดีกว่า เออสู้ไม่ได้ เออ ครับ ครับ
ไปประเคนไปดัดแปลงง่ายคนแล้วไปรับใจแล้วบอกว่ามาจากดีนาหมดแล้ว
เออ ครับ
ไอ้หลักจริงๆหายหมดแล้ว
อืมอืม
พอมาสู้กับเราสู้ไม่ได้เนี่ย
ครับ
ต้องพลิกตำราใหม่
อืม
พลิกตำราใหม่ก็ไม่กล้าพูด
ใช่
ก็ว่าเพราะเป็นหัวกระโถนหมดแล้วนักวิชาการพวกนี้
เออเออ
พลิกตำราใหม่ก็
ครับ
ถูกตบ
อืม
ถูกตบกะโหลก
เออ
เขาไม่กล้า
ครับ
แล้วเขายึดคืนนี่
ใช่
ลาภยศสรรเสริญที่ได้มาแล้วที่จากการเอาวิชาการไป
ครับ อืมอืม
รับใช้เขาก็ยึดคืน
อืมอืม เอาง่ายๆเลยอาจารย์ <coughs> โทษฮะ เมื่อก่อนเนี่ยนะไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยถ้า ที ดี ไอ พูดเนี่ยไม่มีใครเถียง
อืม
ทุกวันนี้พูดมาเถอะครับมีคนเถียงคุณหมดนะฮะแล้วก็มีหลักการที่ดีด้วยถูกไหมครับอาจารย์
เนี่ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
อืม
มาแล้วก็แพ้ทุกที
เออ เห็นจ๋อยไปตามๆกันทุกทีไม่ว่าจะในอัมมาหรือว่าคนอะไรต่างๆจ๋อยไปตามๆกันว่าเขาตอบกลับมา
อ่า ไอ้อามานั้นนะเชื่อกันอยู่ได้
นั่นน่ะเดียว
คือวิธีเชื่อเนี่ย
อืม
มันสังคมไทยนี่ไม่ยากหรอกครับ
ครับ
พวกอำมาตย์เนี่ยเจ้าตำรับเลย
ครับ อืม
สร้าง สร้างขึ้นมา
อืม
สร้างภาพ
อืม
สร้างหลอกลวงอย่างเป็นระบบ
ครับอืม
แล้วเลยเณรคำเอามาทำแทน วิธีเดียวกันล่ะครับ
ครับ
คนบางคนนักช่อฉนต้มตุ๋น
ครับ
เอาแต่ตังไปให้พวกอำมาตย์ศักดินาไม่นานก็กลายเป็นคนดีขึ้นมาโอ้โหยกย่องขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าไอ้คนนั้นบอกว่าคุณหญิงนั้นบอกว่าคนนี้ดีนะ
ครับ เออเออเออ
คนนั้นมายิงนายพลโน้นบอกคนนี้ดีนะ
เออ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 
คือพวกที่พูด
ครับ อืม
ให้หลักประกันว่าคนดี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 มาถึงพลเอกเปรมประทับตรากลุ่ม
อืม ตุ้ง
ดี
<laughs> ดี คือถ้าหาหมาดใหญ่ประทับตานี่ถือว่าดีทันที
เลย ดีทันทีเป็นคนดีของสังคม
เออ อืมอืม
พอเป็นคนดีของสังคมกันนี้ก็ติดติดลมบนแล้วเณรคำเมื่อ
ครับ
นั่งเจ็ดแล้ว มันอยู่อย่างนี้ในสังคมไทย
ก็นั่นแหละครับ
พวกเล่นไพ่สามใบต้มตุ๋นอยู่บนรถไฟ มาจับพลัดจับผลูได้เป็นเท้าแก่ขึ้นมา
อืมอืม
แล้วก็ต้มตุ๋นต่อนะเป็นแล้ว
ครับ
เข้าไป รับใช้พวกอำมาตย์
ครับ
ประทับตราคนดีของสังคม
อืม กลายเป็นคนดีทันทีเลย
คนดีทันทีเลย และเมืองไทยนี่มันมีอยู่อย่าง
ครับ
ถ้าพวกอำมาตย์ประทับตราให้ดีแล้ว
ครับ
สมมุติว่าผมเป็นร้อยตรีนะ
อืม
แต่บังเกิดว่าไปทำไปยิงคนแก่ถ้าคนตายแล้วหาว่าคนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ความจริงคนแก่นั้นไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นอะไรทักอย่างนึง
ครับ อืม อืม
ประทับตราผมนะนะเป็นวีรชน ผมจะทำชั่วยังไงหลังจากนั้น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะเขาถือว่าดีแล้วดีเลย
อืม อืมอืมอืมถ้า
คนอย่างพลเอกเปรมมาเป็นดีตั้งแต่ร้อยตรีจนถึงวันนี้เกษียณมาสามสิบปีได้แล้วมั้ง
ครับ อืม ครับอืม
มันมีที่ไหนตามหลักพุทธศาสนาที่ว่าดีไม่มีชั่วเลยทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
อืม ใช่ ถูกต้องครับอาจารย์ว่า
เราไปเชื่อในสิ่งที่
ครับ
ไม่ได้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นหลักศาสนาพุทธ ถ้าดีแล้วดีเลยถ้าใครชั่วก็ชั่วเลย เพราะฉะนั้นอาศัยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาพวกอำมาตย์ใหญ่ชี้ไว้นั้นชั่ว โอ้กว่าจะฟื้นขึ้นแต่ว่าเวลานี้นะผมบอกแล้วว่าตรงกันข้ามถ้าอำมาตย์ว่าชั่วคือดีอำมาตย์ว่าดีคือชั่ว
ครับ แล้วแล้วเทียบไปว่าคนนู้นคนนี้เมื่อไหร่นะเป็นเรื่องทันทีมีคนออกมาโต้แย้งทันทีเลยนะครับ
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
นะฮะไม่ต้องอะไรเราอย่างไอ้อะไรอ่ะ ตำรวจอะไรนะพลตำรวจเอกอะไรสักคนหนึ่งอะนะที่ออกมาว่าละมาว่าฝ่ายประชาชนนั่น
น่าว่าที่แต่
เออว่าสิทธิ์กลับทันทีแล้วจอยไปตามกันเลยครับทุกวัน
ว่าที่นั้นไม่มีและมีเพื่อนมีพรรคพวกผมมาเพื่อนกับเพื่อนผมเรียนด้วยกัน
นะฮะ
แก้วสรรอธิโป
เออแก้วสารนี่ไหมฮะ
แก้วสรรขวัญหลวงก็อยู่กันสามคนแล้วตอนเนี้ย
ครับ
คนหกสิบห้าล้านคนพวกนี้อยู่คบกันได้สามคนแล้ว ไม่มีใครแล้ว
เออใช่อาจารย์
ยิ่งทำยิ่งเล็กเห็นไหมยิ่งทำยิ่งอ่าเห็นไหม
ครับ
ให้เรามีพี่น้องประชาชนไปทั่วประเทศ
ครับอืมอืมอืม
เพราะเรายืนในฝ่ายที่ถูกต้องฝ่ายประชาธิปไตยพวกนั้นยิ่งทำยิ่งเล็ก
ครับครับอืม อืมอืม
ดูถูกประชาชนไปวันวันหนึ่งก็
อืมอืม
พยายามจะทำนะจะทำไทยสปริงก็ไม่ได้สปริงหรอก
ก็สปริงเด้งออกไปนอกโลกแล้วเมื่อวานนี้
ไม่อยู่บ้านนั้นนะ
ครับ วันนั้นเนี่ยออกอะไรมาสักอย่างนะมาโหวตมาทำอะไรเนี่ยนะฮะไปอ้างไปเล่นงานกับนายกทักษิณโดนถล่มซะหยุดเลยทีเดียวนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะทำการต่อสู้ในเว็บไซต์เนี่ยผมบอกคุณตรงๆนะ พวกคุณเนี่ยจะตั้งมาขนาดไหนเนี่ยนะครับ คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะฮะ การเริ่มต้นต่อต้านพวกคุณเนี่ยนะครับพวกอำมาตย์ศักดินาแล้วก็พวกสลิมเนี่ย ตั้งแต่ก่อนปีสี่เก้าเนี่ยเขาเริ่มที่เว็บไซต์ครับ แล้วเว็บไซต์เนี่ยแหละครับที่พวกคุณไม่เคยชนะนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าพวกคุณเก่งหรือคุณจะหลอกตาแหกตาใครก็ว่ากันไปนะครับอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์มีอีกท่านหนึ่งที่พูดไอ้เรื่องทุบหม้อข้าวตัวเองเนี่ยนะ
อืม
คือคุณกอบสุขเอี่ยมสุรีแกเป็นนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย
อืม
แกบอกว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
อืม
แกเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่กักข้าวไทยถ้าว่าเกิดมีพริกกะปิหอมกระเทียมนะครับหรือว่าน้ำปลาน้ำพริกเผาเนี่ยฮะไม่ดีเนี่ยเขาก็กักทั้งนั้นแหละ แล้วก็เขาก็บอกด้วยนะครับว่าข้าวที่ภาคเอกชนเนี่ยส่งออกไปยังอเมริกาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ข้าวในโครงการรับจำนำครับนะฮะแต่ไปหาซื้อตามท้องตลาดมาส่งออกเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะฮะ เขาบอกว่าข่าวที่ไม่จริงออกมาอย่างนี้แหละทำให้ผู้ส่งออกเนี่ยทำตลาดข้าวเนี่ยลำบากขึ้น เขาเดือดร้อนแล้วล่ะครับอาจารย์ผู้ส่งออกข้าวนะครับ
เดือดร้อน
เดือดร้อนแล้วใครได้ประโยชน์อะไรนะฮะไม่มีใครได้ประโยชน์นะครับเพราะประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าคุณทำอะไรอย่างนั้นนะคุณยิ่งแฉออกมาให้เห็นแล้วว่า
ได้ได้ประโยชน์ประชาธิปัตย์ได้ได้
ได้เลยครับ <laughs> ได้เลยอาจารย์ได้ล้ม
คือได้ได้เจ๊ง
ได้เจ๊งฮะ
ได้ประเทศเจ๊งเขาได้มาอีก
เออเขาจะได้มาอย่างเงี้ย
ให้ประชาธิปัตย์ได้มาอ้างว่า
อ่าผมสังเกตอย่างนั้นจริงๆนะ
อ้างว่าเขามาฟื้นฟูโกหกงั้นนะ
อืม
ประชาธิปัตย์หลังนองเลือดประชาธิปัตย์มา
อืม ใช่ใช่
หลังประเทศเจ๊งประชาธิปัตย์มาเพราะลูกพี่ทำให้ทำให้เจ๊งทำให้นองเลือดแล้วก็เอาประชาธิปัตย์มา
ครับ อ่า อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
มันมันเตรียมกันทั้งนั้นนะ
เออผมสังเกตอย่างนั้นจริงๆนะอาจารย์
อ้าว
นะฮะหลังสิบสี่ตุลาเนี่ยนะฮะอ่าประชาธิปัตย์มา
ทุกเรื่องทุกครั้งทุกครั้ง
<laughs> หลังพฤษภาคมประชาธิปัตย์มา
เพราะว่า
ครับ
ไอ้เจ้าหัวหน้าใหญ่ทำเรื่อง
ครับ
ทำเรื่องเลอะเทอะแล้วก็ให้ประชาธิปัตย์มาช่วยล้างเลือดกลบ
ใช
หลักฐาน่
ใช่คือมา
ทุกครั้งไป
จะแสดงตัวว่าเป็นคนดีนะครับบริสุทธิ์ยุติธรรมนะแต่เข้ามาทีไรก็เละทุกทีนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่นะครับ ครับก็อ๋อมาเดินไปเดินมาคุยกันไปคุยกันมานี่ก็หมดเวลาแล้วนะครับก็จะต้องขอลาทุกท่านก่อนนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ